กลับเข้าสู่การแข่งขันระหว่างจังหวัดนนทบุรีกับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เราก็ยังคงเป็น Running Singing Contest กันอยู่นะครับมาพบกับทั้ง 6 คนเลยครับ
ใช่ครับ
ชอบมาก ไหนเอามาอยู่ด้วยกันดิเอามายืนนี่อันมายืนอยู่กลาง น่ารัก สบายสบายแล้วพวกเรา
จ๋าอายุอะไรเนี่ยอายุ
เท่าไหร่น้องแอม
11ค่ะ
11 ขวบนะหนูล่ะ
ยังเด็กเลยอ่ะ
16ค่ะ
โอ้
และหนูล่ะ
18ครับ
18นะวันนี้ผมบอกตามตรงคุณโดบอกตามตรงเลยนะ ไม่ไหวอย่าฝืนเลย มาใครเนี่ยหนูมาใครแอมมาใคร
แอมมาใครคะ
พ่อแม่แล้วก็ย่าค่ะ
ไหนคุณพ่อคุณแม่คนไหนชี้ดิ นี่พ่อนี่คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับมีลูกกี่คนครับ คนเดียวเลยเลี้ยงสกลมเลยนะ ออกกำลังกายบ้างนะลูกนะ ออกกำลังกายบ้างนะมีความหวังอยู่ที่น้องบอยนะ
อย่าฝาก
อย่าฝากไว้เลยนะอ่ะไม่เหลือใครละ
ฟังผมนี่ก็ดูลักษณะเหมือนจะว่าจะได้ไกลกว่าแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ พอดูแล้วน้องแอมเขาอ้วนกว่านะแต่ว่าไซส์ขาก็เท่ากันนะ ซีนอายุอะไหรลูก
15 ปี
15นะยังเรียนอยู่นะ
15ชั้นอะไรคะ
ม.4
ม.4 นะคะ
ม.4 หมูแดง
หมูแดง
เท่าไหร่อายุ
16ค่ะ
16เล่นกีฬาเปล่า
ไม่
ไม่ค่อยนะ
ซีนเล่นไหมซีนไม่ บอลล่ะ
ลักษณะบอลดูเหมือนว่าหายใจจะเหนื่อยนะ
บอลอายุเท่าไหร่
ตอนนี้19 ปี
เรียนอยู่ชั้น
ปวส 1
ปวส 1อ่ะ
ก่อนอื่นเราไปดูว่าทั้งสองชุมชนนี้นะฮะ
ทั้งเพชรบูรณ์ทั้งนนทบุรี
ถ้าได้ 500,000 จะเอาไปทำอะไร
ครับ
กับผมนายชัยสิทธิ์ชัยสำลิผลตำแหน่งปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มบริหารงานปกครองจะนำเงินรางวัลไปก่อสร้างฝายซึ่งใช้วัสดุจากยางรถยนต์เก่าเพื่อจะให้เกษตรกรได้มีน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งอย่างแน่นอนครับ ชาวเพชรบูรณ์สู้สู้เย้
สวัสดีครับผมนายณัฐพรแสงบัวนายกเทศมนตรีเมืองบางสีเมืองจังหวัดนนทบุรีครับถ้าได้ 500,000 บาทก็จะนำไปปรับปรุงในลานกีฬานะครับในเขตเทศบาลเมืองบางสีเมืองในชุมชนนะครับที่คัดสรรมาใน 41 ชุมชนนะครับ ชาวเทศบาลเมืองบางสีเมืองสู้
มาดูแบบแผ่นป้ายของฝั่งผมก่อนนะครับเริ่มต้นด้วยผ้าอนามัยลอรีเอต CP นกเหยี่ยวฟอลคอนสบู่เบนเน็ต CNE Oriental Princess ดีแคชลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะ
ฝั่งนนทบุรีนะครับก็จะประกอบด้วยเครื่องปรับอากาศไดกินชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินโรซ่าเป๊ปซี่ AJ DVD Home Theater แปรงสีฟันซอล Attack Easy แล้วก็แว่น Beautiful ครับ
เริ่มคู่แรกทีมเพชรบูรณ์เลือกป้ายลูกชิ้นเนื้อโกเด้งเจอน้องเบล ทีมนนทบุรีเลือกป้ายโรซ่าเจอน้องหมูแดง ในโจทย์เพลงตั๊กแตนผูกโบของพุ่มพวงดวงจันทร์
เบลบอกว่าเบลไปฟิตเนสอาทิตย์ละกี่วันครับ
จริงป่ะ
อาทิตย์ละ2วันต้องไป
อาทิตย์ละ2วันนะครับ
ให้เยอะกว่านั้นหน่อยนะสัก 3-4 วันนะ
2วันของผมนี่ไปไหมเคยไปไหม
ไม่เคยค่ะ
ร้องเพลงอย่างเดียวว่างั้นชอบว่างั้น
ชอบมาก
ชอบเพลงของใครลูกทุ่งลูกกรุง
ลูกทุ่งค่ะ
ลูกทุ่งนะ
สนุกสนุก
ปล่อยฝ้ายดีไหมปล่อยฝ้าย
เขาต้องนักร้องหญิงสิ
แม่พุ่มพวงดวงจันทร์
เอาคนอื่นมึงที่คนร้อง
ชอบมาก
โอ้มากไม่เปลี่ยน
เพลงอะไรอ่ะ
หล่อจัง
มา เราจัง
หล่อจัง หล่อจริง คู่ใครนั่นอินเป็นบ้า นี่แค่มองสบตา ห่างกันตั้ง4 วัน ใจหายวะ แน่จริง
โอ้ย พอแล้ว
ลีลา
ลีลาไม่ใช่อะไรร้องไปฝั่งนี้ยังร้องตามเอ้ย มีความรู้สึกว่าอยากจะซื้อตัวเขาไปอยู่ทีมเราเหลือเกิน
ได้ไหมเราของเราอ่ะ เราชอบแนวไหนอะ
ชอบคุณแคทริยามาลาสี
นี่ไงพี่นี่
เพลงเร็วเพลงช้าลูกจ๋าเพลงเร็วเพลงช้า
เพลงช้าแล้วกันค่ะเต้นไม่ไหว
เต้นไม่ไหว
โอ้โห
นี่ หุ่นเราน่าจะเป็นลูกพี่กิ๊กนะเนี่ย
เราเข้าใจเธอนะ เราจะบอกเราเข้าใจเธอ
เราเต้นไม่ไหว
เราเก็บแรงไว้วิ่งข้างบนนั้นดีกว่า
เพลงอะไรคะ
เพลงช้ำกว่าเดิม
ช้ำกว่าเดิมมา
หน้าด้าน
เดี๋ยว
อะไร
เนื้อเพลงแทงใจดำ ขึ้นต้นแทงใจดำมากเพลงแต่งเหมือนชีวิตเราเลย
อ่ะอีกทีอีกทีอย่ามองไปทางลุงกิ๊กนะ
หน้าด้านมางาน แต่งงานเธอ อยากจะเจอผู้ชายสองใจ เจอวันนี้เธอจะตีหน้าไหน โรคเมินจะขึ้นเท่าไร โรคใบจะกินกี่หน
โอเคโอเคโอเค ให้น้ำฝนมาวิ่งแล้วเราไปร้อง
ไม่ต้องผมอยากจะบอกทุกคนไว้อย่างนี้คุณดูทุกคนในนี้นะ จำเสียงเขาไว้ดีๆ เดี๋ยวตอนขึ้นไปวิ่งอาจจะไม่ได้เสียง เฮ้ยแต่ร้องดีเสียงดี
เสียงดีเสียงดี
โอเคโอเคไปหมูแดง
เบลมารอครับ
พร้อมป่ะ ตากะแตนผูกโบพร้อมดนตรีมา
ตากะแตนโยงโยกผูกโบทัดดอกจำปา ตากะแตนโยงโยกผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มๆกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยหนุ่มกางเกงขากล้วยแบกให้ก็สุรา เช้าเซเย็นเซ จึงได้เปมาเยี่ยมมาหา เห็นตอนไม่เมา บอกว่าเราไม่งามเลยนะ เริ่มเมาแล้วพี่ถึงมาถูกใคร
โอ้โห มีหมุนมีหมุน
โอเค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 
เจ้าลีลาจริงๆแม้กระทั่งตอนล้มยังหมุนตั้งสองรอบ
ทำไปทั้งสิ้นนะครับ42วินาทีครับ โอเคดีมากหมูแดงไป
หมูแดงไปเบลมา นึกถึงตอนเข้ายิมไว้นะลูกเอ้ย42วิไม่นานนะ ไหวไหมไหวไหม มากับใครมากับใคร
มากับแม่ค่ะ
ไหนแม่คนไหนแม่คนไหนโอ้ข้างบนเลยนะเอาละน้องเบลพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะคะดนตรี
อัตกะแตนโยงโยกผูกโบทัดดอกจำปา อัตกะแตนโยงโยกผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มๆกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยหนุ่มกางเกงขากล้วยแบกให้ก็สุรา
ได้ดีนะ ดีนะ
เช้าเซเย็นเซ จึงไม่เปมาเยี่ยมมา เห็นตอนไม่เมา บอกว่าเราไม่งามเลยนะ ไม่เมาแล้วไม่เห็นมา แต่พอเมาเห็นเราโซภาชมว่าสวยต้องมาทักว่าขาตั้งศอกยังบอกน่ารัก เพราะหนักจุรา ตักกะแตน
โอ้โห ใจเย็นๆใจเย็นช้าๆช้าๆ
โอ้ใครว่าไอ้หน่อย
ทำ
ทำให้ผมนึกไปถึงคนนู้น
อ้าวตอนนี้น้องเบลนะครับทำไปทั้งหมด51 วินาที
ทีมนนทบุรีออกสตาร์ทขึ้นนำไปก่อนเลย 10-0 คะแนน คู่ที่ 2 ทีมนนทบุรีเลือกป้าย AJ DVD เจอน้องซีน ฝั่งเพชรบูรณ์เลือกป้ายสบู่เบนเน็ต C&E เจอน้องแอม ในโจทย์เพลง โสดไม่ได้ตั้งใจของจอยสิริลักษณ์ครับ
สบายสบาย อายุ 11 เท่านั้นมานี่มาทางนี้ลูกตรงกลาง
11 เด็ก 11เด็ก 11
กิจกรรมที่ไม่ใช่เรียนหนังสือหนูชอบอะไรคะ
เล่นแชร์บอลค่ะ
เล่นแชร์บอล ชุด
เล่นแชร์บอลเมื่อไหร่นี่เล่นแชร์อย่างเดียวเป็นเท้าด้วย แชร์บอลนี่แชร์
ซีนเล่นกีฬาไหมไม่เล่น
ไม่ค่ะ
ไม่เล่นเลยไม่เล่นเลย
ร้องเพลงอย่างเดียว
ลำค่ะ
ลามหมอนี่สายลาม้
ลำโอ ร้องด้วยลำด้วยนะหนูชอบร้องเพลงของใครบ้างเนี่ย
ฝนธนสุนทร
ฝนธนสุนทรมาแล้ว
แต่ก่อนแต่ไรหัวใจกล้าแกล่ง ใจเคยเข้มแข็งเหมือนแท่งเหล็กหนา
เหมือนยืนร้องหน้าชั้นนะ โอ้โหมีลูกคอ
โอ้โหลูกคอ
ชายตามเตอตามจีบเรื่อยมา ฉันไม่เคยนำพา เก็บเอามาสนใจ
เสียงดีเสียงดี
ทำไมล่ะ ไม่เคยมีใครมาสนใจการร้องเพลงหนูใกล้ขนาดนี้มาก่อนเหรอ ยังไงร้องได้เปล่า
ค่ะ
แอมได้ไหมแอม
ร้องเพลงได้เปล่า
แอมชอบเพลงของใครคะ
อาภาพรนครสวรรค์ค่ะ
อุ้ย
โอ้ เจ๊ฟ้าป่ะเจ๊ฟ้า
เชบะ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 ได้ไหมเชบะ
เพลงอะไรเพลงอะไรเจ๊ฟ้าป่ะ เต้นได้ป่ะเต้นได้ป่ะ
ได้ค่ะ
เอาแล้วเว้ย
เอ้ยเชบะเว้ย
มา โอ้โหเว้ยเฮ้ย
เชฟบะ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถอะนะ
ไหนไหน
เชฟบะ
โอ้โห
แนว26อก35จริงเหรอ หน้าผากโนกโนน บวกลบหารคูณคุณคงรู้ดี
เฮ้ยพอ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  อ่ะแอมมา
ไหวไหมคะอ้าวแอมมาขึ้นมาเลย
หนูเล่นก่อนนะหนูเล่นก่อนหนูเล่นก่อน
เออ เออเซเฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเซแล้ว
เอาเซ
เอานะรักษาสมดุลร้องไปเรื่อยๆนะนานๆนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวก็เลิกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วดนตรี
โสดแต่ไม่ได้ตั้งใจ จะทำยังไงฉันไม่ได้ตั้งใจโสดเมียนมองหาคนจ้องตา ไม่มีใครมาก็เกี่ยวเลี้ยวหลอ ฉันไม่ได้ตั้งใจโสดแต่ที่ฉันโสดโสดไม่ได้ตั้งใจ รักกันมานานนักหนา
โอเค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 ผมว่าแกไม่เหนื่อย
เฮ้ย ขึ้น เดินมาอีกเดินมาอีกเข้ามาใกล้ๆก่อนยังไม่ได้เหนื่อย
ผมว่าแกสะดุดอะไรสักอย่าง ใช่ไหมลูกสะดุดเนี่ย
สะดุดเหรอสะดุดหรืออะไร
สะดุดพี่ว่าหนูสะดุดพี่ว่าหนูสะดุด
สะดุดรองเท้าค่ะ
สะดุดรองเท้า
ใช่โอเคโอเค
โอ้ยเก่งแล้ว
33 วินาทีครับ
33ครับ เก่งแล้วเก่งแล้ว
มาแล้วน้องซีนมา
ไปแอมไปพักขอบคุณค่ะ
น้องซีนตาหนูละ โอเคพร้อม ดนตรีมา
ไม่ได้ตั้งใจ จะทำยังไงฉันไม่ได้ตั้งใจโสดเมียงมองหาคนจ้องตาไม่มีใครมาก็เกี่ยวเลี้ยวล้อ ฉันไม่ได้ตั้งใจโสดแต่ที่ฉันโสดโสดไม่ได้ตั้งใจ ต้องมาโดดเดี่ยวเดียวได้ถูกเธอทำร้ายกันกระทันหัน ขอหาฟังน่าเจ็บใจเราเข้ากันไม่ได้ความคิดไม่ตรงกัน รู้สึกช้าจริงๆนะพี่ผ่านมาหลายปี เรื่องพี่มันถูกเข้าไป โสดแต่ไม่ได้ตั้งใจ จะทำยังไงฉันไม่ได้ตั้งใจโสด
โอเคโอเคน้องซีนก็ทำเต็มที่เท่าที่ตัวเองมีมาใช่ไหมแต่คนที่ดีใจมากกว่านั้นนู่นอยู่ข้างหลังนู่น
ใช่ใช่ใช่ครับ
หมูแดงนั่นหมูแดงอ้า อ้า ดีใจแทนคนอื่น
ดีใจแทนไง
น้องซีนทำไปทั้งสิ้นนะครับ59วินาทีครับ
จบคู่ที่ 2 ทีมเพชรบูรณ์ไล่ตีเสมอเป็น 10-10 คะแนนเท่ากัน โจทย์ข้อสุดท้ายเป็นเพลงสักวันฉันจะดีพอของวงบอดี้สแลมไปดูกันครับว่าระหว่างบอลกับบอย ใครจะทำได้ดีกว่ากัน
บอยเจอบอล
เออ
บอยเจอบอล
อ้วนเจอผอม ไปใกล้ๆกันสิไปใกล้ๆกันบอยชอบร้องเพลงของใครครับ
แล้วชอบร้องของ RL ยอดรักสลักใจ
ยอดรัก สักเพลงมา
ดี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 เดี๋ยว นั่งนั่ง เพราะว่า
<laughs> เหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย เราร้องโชว์เลยยอดรักสลักใจขอบคุณแฟนเพลง
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง
เสียงก็ดีเสียงก็ดี
ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ
พอเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อยนั่งนั่งนั่งเดี๋ยวเหนื่อยพักเลยพักเลยพักเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย
ได้ไหมของเรา เอาเพลงใคร
ของพี่เอจิรากร
เอาเลยเอ๊ะจิรากร
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยวให้มีความหมายไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำรักจะผูกใจเราไว้
โอ้โห
ไม่ไกลกัน
โอเค <laughs> โอ้ถนอมมากถนอมมาก
เราก่อนนะเราก่อนนะ
บอลก่อนอ่ะบอยมาละบอยมารอ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
เฮ้ยอะไรแลบออกมาอ๋อไม่ใช่
อะไรอีกอะ
แม่ไม่แน่จริงไม่ใส่หลุด
<laughs>
พร้อม ดนตรีมา
อยากดีพอให้เธอได้มั่นใจปับปะดับปับปับปะเยเยแต่ก็พอมีก็แค่ทั่วทั่วไป ความจริงคือเธอยังลังเลยังไม่เทกันหมดหัวใจ กังวลว่าเธอจะเจอใครที่รักเธอเหมือนกัน ฉันก็เลยแค่ขอให้เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาหน่อยมันคงไม่นานเกินไป เธอเป็นคนดีที่ใครก็ต้องการปับปะดับปับปับปะเยเยเธอเป็นคนเดียวที่ใครก็เฝ้าฝันปับปะดับปับปับปะเยเยยังไงก็ยังจะจริงจังและขอทำทุกทางสุดหัวใจ ทำดีให้เท่าที่คิดไว้อยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลา มา เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน ฉันต้องทำให้ได้ คงต้องมีสักวัน อย่าเพิ่งไปมีใครยังไงก็รอกันหน่อย อยากดีพอให้เธอได้มั่นใจปะปะดับปะปะปะเย่เย่แต่ก็พอมีก็แค่ทั่วทั่วไป
โอ้โห
ไปช่วยไปช่วยมาแล้วไปช่วยมาไปช่วยมา
โอ้โห โอ้โหนี่
โอ้โห
พ่อคุณเอ้ย
ไม่คุณโด
ครับ
วิ่งไปด้วยความสุขนะวิ่งไปร้องเพลงไปด้วยความสุขปั๊บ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 
ไม่ได้คิดเผื่อฟังผมบ้างเลย
บอลนะครับทำไป118 วินาทีครับ
โอ้โห
เกือบ2 นาที
เกือบ2 นาที
เกือบ2 นาที
กลับบ้านเลยได้ไหมครับ
นั่นนะดิ2 นาทีอะแกเอ้ย
เฮ้ยอย่าถอดใจอย่าถอดใจเฮ้ยเราเต็มที่ดูเขาเมื่อกี้ปั๊บ
ไหวไหมเนี่ยไหวไหม
ปั๊บปั๊บปั๊บดาว
ไหวไหม
ได้
ไหวไหมบอยเขามาเชียร์ขนาดนี้
ไหวผมไหวผมสู้ครับ
แม่อยู่ไหนแม่ พอเลย118แม่เฮ้เลยนะโอเค
ตรงไหนบ้างไม่รู้
โอเคนะถ้าแม่ยังไม่เฮ้อย่าเพิ่งหยุดนะ
ครับผมครับ
ผมว่าได้ไม่ถึง30ว่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ถึงน้องก็ยังได้เยอะเลย
ถึงนะ
ถึงครับถึง
อ่ะพี่คอยประคองตรงนี้
พร้อมนะบอย
ครับผม
ดนตรี
อยากดีพอให้เธอได้มั่นใจ แต่ที่พอมีก็แค่ทั่วๆไป ความจริงคือเธอยังลังเลยังไม่เทให้กันหมดหัวใจ กังวลว่าเธอจะเจอใครที่รักเธอเหมือนกัน ฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาหน่อยมันคงไม่นานเกินไป เธอเป็นคนดีที่ใครก็ต้องการ เธอเป็นคนเดียวที่ใครก็เฝ้าฝัน
สะดุดสะดุด
ไม่ บอยทำไปทั้งสิ้นนะครับ60 วินาที
60 วินาที
ผลการแข่งขันช่วงแรกทีมเพชรบูรณ์ขึ้นนำไปก่อน 20-10 คะแนนครับ
ถือว่าเพชรบูรณ์เราได้เปรียบกว่าหน่อยหนึ่งแต่ต้องดูนักร้องคนสุดท้ายนะฝั่งเพชรบูรณ์เป็นผู้ชายและนุ่งเกงอยู่บ้านมาด้วยนะครับ
ใช่ น้องจา แฟชั่น ฝั่งผมนี่สาวสวยเลยน้องน้ำฝน
เตรียมตัวมาอย่างดีเลย
นี่ฮะ
ลองฟังเสียงกันสักหน่อยไหม
ดีครับ
ดนตรีมา
ตาแดงๆไปโดนสาวได้แกล้งมา
ตาดำๆไม่ต้องมาทำพูดจา
ตาบวมบวมอีกเดียวก็น้ำท่วมตา
ตาใสๆไปไหนก็ไปไม่ต้องมา
อ้าวเสียงดีทั้งคู่อีกแล้ว
โอ้โหเสียงนี้ทั้งคู่เลยอ่ะน้องฝนนี่เขาเสียงเด็กๆนะ
แต่จะต้องมาปะทะกัน เสียงแบบน่ารักนะฮะ
ใสๆนะแต่นี่จานี่
เจ้าชู้มากนะเราหน้าตา มีอย่างนี้ด้วยเราอ่ะ ช่วงหน้าใครร้องก่อนครับ
เอาฟังผมดิ
ขอคะแนนนำน้องจาก่อนนะ
เดี๋ยวเตรียมให้ดีเลยนะเตรียมให้ดีเลยนะสักครู่เดียวนะเดี๋ยวกลับมาครับ
กรุงธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่นสมเด็จพระเจ้า
มันถึงความรู้สึกของพี่มากๆน้องร้องจากธนบุรีนี่พี่ไปรู้สึกถึงเพชรบูรณ์ได้เลย
ยิ่งใหญ่
เฮ้ยสุดยอดมากเพลงนี้คือเพลงแรกที่พี่ร้องประกวดในชีวิต
เป็นไงครั้งแรก
ก็ตกรอบเลยครั้งแรก แค่ขึ้นคำแรกนะมันสำคัญมากสมัยผมประกวดยังกรุงทนนะ